เดี๋ยวผมจะไปรับมีโซนะครับผมแมว ที่ผมไม่ได้เจอมาเป็นเดือนนะทุกคนก็คิดถึงมันมากนะคือแบบว่าพอมัน ไร้บ้านปั๊บเนี่ยก็ไม่มีที่จะฝากแมวไง
เริ่มเป็นสังกะตังแล้ว
โอ้ย น่ารักมากคือแบบไม่เหงาเลยนะทุกคนนี่ happy มากมีโซน่ารักมากดูดิดูหน้ามันดิน่ารักมาก คือหลับสบายมากนะแบบมากๆอะพอมันมีแอร์ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนะทุกคนจะบ้าตายจะบ้าตายอะไรจะสบายขนาดนั้นไอ้ซิมก็เดี๋ยวตื่นแล้วก็ผมจะไปอาบน้ำแล้วก็เติมน้ำในรถคันนี้นะวันนี้จะมีไปถ่ายรายการนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรายการกันก่อนโอ้ยรวบรวมสติก่อนทุกคนตอนนี้
กูกะจะเอ๋ซะหน่อย โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูตื่นบ่ายเหี้ยบ้าไปแล้ว
เออ กูนึกมึงบอกว่ามึงมีงาน กูนึกว่ามึงจะตื่น กูเลยให้ซิมนอนก่อนแล้วกัน
กูต้อง
มึงนอนกี่โมงเมื่อวาน
ตีสี่ไอสัตว์กูจะตื่น10 โมงตอนเช้ามันสึกไม่มีเชี่ยหลับตลอดเลยสัตว์
โยกยันบ่ายยังไง โอเคไหม
เอ้ยนิดนึงนะแบตมัน
แบบโอเคไหม
โอ้เชี่ยแบตเต็มเยอะเลย
เออ
เอ้ยขอบคุณมากเว้ยแบงค์
โอ้ยินดีแต่เพื่อนกูต้องไปไกล
เออกูอาบน้ำก่อน
เออ
ไป
อาบในบ้านได้
โอเค รถบ้านวันที่3โหไปไวมากเลยวะ จะใส่ กางเกงขายาวไปนะเพราะว่าก็เดี๋ยววันนี้แต่งหน้าแล้วก็ไปแบบไม่มอมแมมอ่ะเพราะว่าเขาก็นะถ่ายรายการอ่ะเนาะ เดี๋ยวกูไปแล้ว
จะกลับแล้ว
เออ
ไปส่งไปส่ง
ไม่ต้องส่งหรอกบ้านกูอยู่นี่
ไปส่ง
ใส่ต่อ
กลับมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออเจอกันด้วย
จุ๊บไปส่ง
แบงค์โชคดีนะ
โชคดีครับโชคดี
เออ
กลับดีๆครับ
ยินดีด้วย คือวันนี้นะทุกคนก็ตอนนี้ผมรีบบอกเพราะว่าวันนี้ตื่นสายมากนะคือจริงๆก็จะไม่ตื่นอย่างนี้อีกแล้วนะในรถคันนี้คือแบบว่าคือรู้สึกผิดนะพอตื่นเช้าไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีนะไม่รู้ทำไม ไม่เกี่ยวคือวันเนี้ยก็มีนัดถ่ายรายการที่กรุงเทพเนี่ยแหละคือวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมอยู่ในเมืองกรุงเทพแล้วเพราะว่าเคลียร์งานในกรุงเทพทั้งหมดนะทุกคนก็มีไปถ่ายรายการกับพี่หน่องบอยปกรณ์อะไรอย่างเนี้ยพี่พัดอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะแต่ว่าพี่หน่องเขานัดผมไปถ่ายคอนเทนต์กันนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเดินทางไปนะถึงประมาณบ่ายสองครึ่งนัดบ่ายสามก็ถือว่าดีก็ไม่ได้เลทนะถือว่าไปไวนั่นแหละอีกอย่างก็คือวันเนี้ยเดี๋ยวมีเจอพี่เบียร์อีกนะทุกคนตอนเย็นก็แบบว่าเจอ oppa ตัดเชียจุมาแล้วก็พี่เอกพี่ทับทิมด้วยนะก็จะเจอกันหมดเลยนะทุกคนวันนี้กินข้าวกันแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปรับมีโซนะครับผมแมว ที่ผมไม่ได้เจอมาเป็นเดือนนะทุกคนก็คิดถึงมันมากนะคือแบบว่าพอมัน ไร้บ้านปั๊บเนี่ยก็ไม่มีที่จะฝากแมวไงก็เลยฝากที่ฟาร์มนะทุกคนก็เป็นเดือนแล้วนะครับผมก็ค่าเลี้ยงก็เป็นหมื่นหลายหมื่นนะค่าเลี้ยงอ่ะ อยากไปรับมีโซหน่อยเพราะเมื่อวานแบบว่าเห็นแบงค์เล่นกับแมวอะไรอย่างเนี้ยกูอยากแบบ คิดถึงมีโซอ่ะคือแมวมันน่ารักมากอ่ะ และอีกอย่างก็คือแบงค์บอกว่าทำก็ดีอะไรอย่างเนี้ยซึ่งผมก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยถ้าทำก็อาจจะดีแต่แบงค์ก็บอกว่าเอ้ยทำแล้วดีนะก็เลยแบบรู้สึกมั่นใจว่าถ้างั้นเอามีโซไปไกลๆแบบเชียงใหม่อะไรอย่างเนี้ยก็น่าจะดีอะไรอย่างเนี้ยน่าจะคิโมจิแล้วก็น่าจะอารมณ์ดีแล้วก็น่าจะ happy happy อะอยู่เนาะก็เดี๋ยวหลังแต่งหน้าถึงนั่นแล้วก็เจอกันละกันทุกคนไปกัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้มาถึงโลนะครับผมเป็นโลตัสนะเดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนนะทุกคนก็คงต้องจอดแถวๆนี้แหละที่แบบไม่มีหลังคาไม่มีคนอ่ะตรงนี้ไง นี่ขับรถบ้านต้องจอดที่แบบนี้โอเคไม่ขูดไม่ชนอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคน เขานัดบ่ายสามตอนนี้บ่ายสองสี่สิบนะ ก็มีเวลาแต่งหน้ากินกาแฟได้แก้วหนึ่งอยู่จะได้ ดีเด้อเด้อ เอาล่ะตอนนี้พี่หน่องมาถึงละก็ เดี๋ยวรีบแต่งหน้าก่อนนะอันนี้สั่งมาแต่อย่างน้อยก็ได้กาแฟมาแล้ว โอ้ยมึงไม่น่าตื่นสายเลยซิม ออกรายการนะทุกคนแต่งหน้าคือมึงไร้บ้านแต่มึงก็ต้องออกรายการนะแต่งหน้าก็ผมเจอพี่หน่องตอนไปงานเหมือนอะไรร้านครบรอบเนี่ยแหละจำไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นเป็นอีเวนท์ที่ The Street อะไรอย่างนี้นะก็เจอพี่หน่องอยากกินเบอร์เกอร์เอ้ยไอติมอ่ะเอ้ยไอติมสั่งไอติมมาไม่ได้กิน กลัวไปสายมากตอนนี้เมื่อมึงสายแล้วไอติม เฮ้ยพี่หน่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
มีปัญหาอะไรครับ
ไอ้นะครับ
มีปัญหาอะไรครับ
โอ้มาเจอพี่หน่องเขาวันนี้
แล้วไหนกาแฟ
ไอ้นะ
ไหนกาแฟ
กินหมดแล้วพี่ผมซดเข้าไปเลย
จริงปะเนี่ย
ในบ้านผมอยู่โน่นเห็นแล้วหลังคาสูงๆอ่ะ
อะไรบีควิกเหรอ
เอ้ยนี่รถปิกนิกใช่
ฮะ
อยู่มา3 วันแล้ว เจ๊อยู่มา3 วันแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่อยากไปทัวร์มันทัวร์ได้แล้วพี่
ไปชมก่อนไปชมก่อน
ไปชมได้ชมได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเชือดเอ้ยไม่ใช่บ้านของผมครับผม
บ้านเชี่ย บ้านเชี่ย มีห้องน้ำในตัวเลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เชิญดูนะครับเมื่อกี้เพิ่งกินแม็ก
อ๋อ
โอ้โหนี่พี่นอนมา3 วันแล้วเหรอฮะ
เอามา3 วันแล้วครับก็คืนนี้ไปเชียงใหม่ต่อเอาคันนี้ไป
ฮะ
อันนี้จริงๆเลย
ใช่จริงๆเลย
ไปใคร
ไปคนเดียวพี่
จริงมะเนี่ยขับไปเชียงใหม่เหรอ
เอาไปเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อนะทำอาหาร แล้วเดี๋ยวทำอาหารเสร็จก็เย็นนี้ก็เดี๋ยวไป กินข้าวนะทุกคนที่ร้านเดิมเนี่ยแหละยามักจังนะทุกคนที่เพิ่งเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องมิโซนะทุกคนโอ้คิดถึงมากเลย จะกอดทั้งคืนเลยแบบ รุนแรง
ถ่ายรูปหน่อยไหมคิวเท
ถ่ายรูปได้ครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ลูกชายเป็น FC เลย
ลูกชาย FC เหรอพี่รถผมสวยไหมครับ
ใช่ ใช่เหรอ
เอ้ยคุณแจครับผมนี่ ขอบคุณครับพี่โชคดีครับ เอาละมาถึงโร เฮ้ยหมาน้อยเยี่ยวอยู่ หมาน้อยเยี่ยว เฮ้ยสตูสวยมากอะ
นี่จะซ้ายเลยจะซ้ายเลย
โห ครัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่ครัวใช่ไหมนะ
ครัว ใหญ่เบ้อเลยครัวใหญ่
ครัว
พี่น้องขอบคุณมากเลยมันสนุกมาก
ไปแล้วนะ สนุกนะ
สนุกจริง
รอดูเลยนะ
ลงช่องไหนพี่
ของคุณลงก่อนแน่นอนอยู่แล้ว
เอาหรอเราดูในช่องพี่หน่องนะ
ครับผมช่องธนาแอนเลวิกิตฝากตามไปดูด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้ ดูกันเยอะๆสนุกมากวันนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อทุกคน เอาละตอนนี้มาถึงแล้ว มาสายนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวไปกราบพี่เบียร์ทีนึงมาสายอุ้ยคนเต็มร้านเลยเหมือนแบบเป็นอีเวนต์เปิดร้านนะคือเมื่อวันก่อนอ่ะก็มาใช่ไหมทุกคนวันแรกที่ผมเช่ารถบ้านอ่ะตอนนั้นเหมือนเป็นแบบว่ามากินเฉยๆอะไรอย่างเนี้ยร้านใหม่แต่วันนี้เหมือนเป็นแบบทางการนะ จอดรถแป๊บทุกคน ไป ให้ดูอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมใช้หำหนีบอยู่ พุดเดิ้ลใช่ไหมอายุพุดเดิ้ล เล่นไหมเล่นด้วยกันไหม ไม่เล่นเรื่องของมึง สวัสดีครับพี่ อันนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ถ่ายอ๋อได้ โอ้ยมีตากล้องด้วยวันนี้เปิดร้าน ทำตามอันนี้ไงทำตามโลโก้ยามาจัง
การตรวจส่งเบียร์ของพนักงานในร้านนะครับส่วนที่3ก็คือเรื่องการอนุญาตเลี้ยง
เฮ้ยใครอะมึงเป็นใครเนี่ย
ในบรรยากาศร้านเนี่ยผู้ปกครอง
ใครนะ มาช้ามาช้ามาช้า
ที่เรียกว่าตี
ไปทำงานมา
เขานัดกี่โมงเขานัดกี่โมง
กูไปถ่ายงาน ไม่พูดเลยเขาไปไม่พูดอ๋อเขาพูดไทยไทยชัดเลยนี่หว่า
แล้วมึงกินโชว์
อุ้ย
โอเคไหมอย่าพูดลิ้นแล้วมึงกิน
อุ้ยกินไม่ได้กูอ่ะเดี๋ยวดูไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ทำไม
ไม่กินสักหยดแล้วทุกวันเนี้ย
ทำไมวะ
มันเลิกตัดแล้วในชีวิต
จริงปะเนี่ย
มึงกินแทนกูได้ไหมล่ะ
ไม่ได้กูถือศีลห้ากูผอมลงปะ
มึงเหรอมึงหล่อขึ้นเว้ย
เลิกกินเหล้า
ไม่กินเหล้าแล้วมันหล่อขึ้น
ใช่ใช่
เนี่ยดูดิเนี่ยหล่อแล้วยังเติมอยู่
อันนี้เรื่องจริงนะ แต่
พี่เป็นไงอีเวนต์วันนี้
สนุกครับขอบคุณมากครับทุกคน
พี่แบบว่าตื่นเต้นไหมครับตอนกินไก่
ไม่ตื่นเต้น
จริงเหรอ
กูหิว
ชิเล็กซ์เนี่ยชิเล็กซ์เนี่ย
ชิเล็กซ์เนี่ยเลยเอาที่ถ่ายกูอยู่เนี่ยโอ้ยตายสวัสดีค่ะ
ชิเล็กซ์เนี่ยเลยจำได้ป่ะที่เคยเราสัมภาษณ์โดบิตะเราสัมภาษณ์อิมิฟุกะดะจังที่หนังโป๊อะเคยสัมภาษณ์เคยพากย์หนังโป๊ด้วยกันพี่
ฟุกุดะ
ใช่ใช่อิมิฟุกะดะ
นั่งอยู่ข้างกันเลย
ไม่รู้จักไม่รู้จักกูรู้จัก
พี่รู้จักดิ เอ้ยวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบียร์มากผมที่มาเลี้ยงพวกเรายินดีด้วยครับพี่ยินดีด้วยยินดีด้วยเปิดร้านครับพี่ยินดีด้วยเปิดร้านครับ
พวกคุณรู้ป่ะผมเอาอะไรมาให้พี่เบียร์ผมเอาเรือทองคำมาให้พี่เบียร์พวกคุณไม่มีของติดไม้ติดมือเขาเลย
นี่
ขอโทษครับพี่
ผมเอาเฮลิคอปเตอร์มาให้พี่
ไหน
พี่อยากได้รถผมไหมรถบ้านเดี๋ยวผมให้พี่
ไม่เอาเฮียกูไม่เอา
ไปใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว insert เรือทองให้นะทุกคน
เฮลิคอปเตอร์กูด้วยเฮลิคอปเตอร์
insert ให้ insert ให้รถบ้านผม insert ให้
ขโมยขโมย
เมื่อไหร่ลงมา
ร้าน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม่ เนี่ยทุกคนบอกว่าอยากเห็นรถบ้านผมนะที่ผมจะใส่อยู่เดี๋ยวผมจะเปิดบ้านเอ้ย feel เหมือนแบบ feel เหมือนเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านอะไรอย่างเนี้ย ทุกคนผมมีบ้านแล้วครับทุกคน
ใหญ่มาก
บ้านใหญ่มากครับผม
เอาไปคฤหาสน์ร้างที่เดิมมึงอ่ะไปนอนหน้าคฤหาสน์ร้าง
ไม่เอา
บ้านมึงมีหลายสีเลยอ่ะบ้านมึงอ่ะ
ไหนว่าอะไรสีไม่ใช่บ้านกูเนี่ย
วันก่อนก็ใส่ชุดของเมื่อเช้า
ไม่อันนี้ผมเสื้อใหม่อันนี้ชุดใหม่
อันนี้เขาบอกว่าเมื่อวานที่ใส่เสื้อเชิ้ตที่เรากินข้าวด้วยกันอ่ะซักหรือยัง
ไม่อาบน้ำ
อาบน้ำหรือเปล่า
ไม่อาบแล้ว ทุกคนดู คลิปก่อนผมอาบน้ำจริงๆอาชีพเป็นไงครับบ้านใหม่ผม
โอ้สุดยอดมากเลยนะ ผมเห็นแล้วผมอยากเอาบ้านผมมาเปลี่ยนอันนี้เลย
บ้านคุณเนี่ยนะ
แลกกันไหม
คุณคิดดีๆนะคิดดีๆนะขายแค่ตรงที่จอดรถอะไปซื้ออันนี้ก็ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
เอาละทุกคนก็ตอนเนี้ยกำลังไปรับมิโซนะตื่นเต้นมากเอาจริงว่าไม่ได้เจอแบบมิโซมาเป็นเดือนนะทุกคนก็สาเหตุก็ได้ในเล่าในคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคนว่าไม่ได้มีบ้านเนาะเป็นของตัวเองอะไรอย่างเนี้ยที่แบบว่าผู้รับเหมาโกงไปเนี่ยผมก็เลี้ยงในสตูอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งสตูก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะทุกคนก็กลายเป็นว่าผมต้องเอาแมวมีโซเนี่ยต้องฝากในฟาร์มเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้จะฝากใครนะผมฝากที่บ้านเลี้ยงก็ไม่ได้หรือตอนแรกมีหลายตัวไงบางตัวผมก็ให้บ้างนะทุกคนให้คนโน้นคนนี้เขาให้ไปเลยนะเพราะว่าตอนแรกผมก็มี7ตัวเนาะรวมมีโซก็7ตัวตอนนี้ก็ให้ไปก็นั่นแหละก็วันเนี้ยก็ได้เจอมีโซสักทีนะหลายเดือนตื่นเต้นมากแล้วก็ <laughs> เอาจริงว่าก็รู้สึกผิดนะรู้สึกผิดที่แบบไม่ได้ไปเจอเลยก็หวังนะหวังว่าอยากให้แบบรีบออกจากฟาร์มนะไม่รู้ว่ามันคิดถึงผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือมันน่าจะลืมกูไปหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันค่อนข้างกังวล <laughs> นั่นเลยเดี๋ยวไปเอาแมวก่อนนี่ตรงนี้ถึงละ อ๋อสวัสดีครับพี่
รับตัวไหนอะคะ
มีโซครับผม
แต่ว่าก็เริ่มเป็นสังกะตังแล้ว
โอ้
สังกะตังแน่ๆ
มีโซ
เดี๋ยวคนนึงตัดผมไว้ให้
โอ้ โหตัวแห้งเชียว ให้มันแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นสังกะตังแล้วมันชื้นเหมือนเป็นแป้งสังกะตังใช่
โอ้นี่อันนี้เป็นแดงๆหมดเลย โอ้ my god กลับบ้านไหมมิโซกลับบ้านกันไหม
เพราะว่า เคยเจอแมวที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน
กลับบ้านกันไหม บ้านใหม่บ้านใหม่ เย้มีโซมีบ้านใหม่แล้วมีโซ เดี๋ยวไปซื้อพวกอุปกรณ์แมวนิดนึงนะทุกคนอุปกรณ์ที่แบบว่า พวกทรายแมวต่างๆเนาะทำไมมันเป็นชมพูขนาดนั้นคือเขาไม่บอกกูเลยเว้ย <laughs> สักคำมีโซคือ พี่คือพี่อาจจะไปเชียงใหม่แล้วพี่อยากให้มีโซไปด้วยเพราะพี่เหงามากแล้วพี่รู้สึกว่าคันนี้ก็กว้างเนาะมีโซก็นั่งคนเดียวพี่จะไม่ยุ่งเดี๋ยวพี่กางเตียงให้มึงจะได้แบบหลับสบาย เข้าใจปะ นี่มีเตียงแล้วนี่ อย่างนั้นแหละชอบไหมชอบไหมชอบตรงนั้นเหรออยากขึ้นไปเหรอพี่ขออย่างเดียวไม่ขึ้นห้องนอนได้ป่ะไม่ขึ้นห้องนอนได้ป่ะขอร้องอยากขึ้นชั้น2นะแต่อยู่ตรงนี้ได้โอเคไหมกูไม่รู้ว่ามึงอยู่ดีหรือเปล่าแต่มึงก็น่าจะลำบากอยู่ที่เนี่ยกูขอโทษด้วยคือมันเหมือนลำบากไปด้วยกันนะตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวทริปนี้ก็เหมือนไปเที่ยวแหละเดี๋ยวจะซื้อขนมมาให้กินเยอะๆด้วยจะได้แบบ happy ตอนไปก็เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะไปซื้ออุปกรณ์แมวนะทุกคนนั่นแหละแล้วก็มา set up กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่นะมิโซไปเชียงใหม่ <laughs> ไปสำรวจอยู่ ทุกคน เชียมิโซทำอะไร <laughs> อุ้ยน่ารักอะเอ็นดูมาก คือแวะมาดูผมนะทุกคนแล้วเดินเข้าไปแล้ว อ๋อมันมีช่องเล็กๆให้ดู โอ้โหน่ารักว่ะเดี๋ยวไปหาซื้ออุปกรณ์ก่อนอยากเล่นกับมิโซละ เอาละทุกคนตอนนี้เรามาที่มินิบิ๊กซีนะตรงนี้น่าจะมีแบบอุปกรณ์ขายอยู่แต่แบบ happy มากเลยเว้ยคือแบบว่าพอมีโซขึ้นมาเนี่ยดูดิมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเว้ยน่ารักมากคือแบบไม่เหงาเลยนะทุกคนนี่ happy มากมีโซน่ารักมากดูดิดูหน้ามันดิน่ารักมากโอ้ยผมทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนไม่ได้จำไม่มีกางเกงในขายวะไหนๆก็ไม่มีกางเกงในซื้อกางเกงในดีปะกางเกงในไม่ต้องใส่ไปเรื่อยๆไม่ได้บอกใครนะเนี่ยทุกคนเอาจริงป่ะนี่บอกแค่คนดูแต่ที่สำคัญที่สุดอะตอนเนี้ยมันไม่มีทรายแมวนะทรายแมวสำคัญสุดนะตอนนี้พี่มีทรายแมวขายไหมครับพี่ทรายแมว ไม่มีอ๋อขอบคุณครับพี่มีโซจะอยู่ยังไงวะเฮ้ยต้องทำไงอะต้องซื้อกระบะเหรอเดี๋ยวซื้อแบบตะกร้าหนึ่งก่อนแล้วกันนะทุกคน อันนี้แบบอันนี้ได้อยู่นะกระบะ ฮัลโหลพี่ไม่มีกระบะทรายแต่ว่าเดี๋ยวหาเรื่อยๆนะเพราะว่ายังยอมแพ้ไม่ได้เว้ยเอาละทุกคนก็เดี๋ยวเราลุยต่อนะครับมีโซก็นั่งตรงนี้สบายๆนะเดี๋ยวผมปิดไฟให้ป่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อไป กันเลยมีโซไปกัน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  เอาล่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมทุกคน ว้า ก็เวลาเที่ยงคืน 43 นะเที่ยงคืน 13 ก็ อุ้ยก็วันนี้ขับแค่นี้ก่อนไม่อยากแบบว่า ขับให้ตัวเองเหนื่อยมากนะเพราะว่าเรามาเที่ยวอุ้ยอากาศดีว่ะนี่เราเพิ่งมาแถวแบบสิงห์บุรีนะทุกคนขับได้จากกรุงเทพก็ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ อากาศดีแล้วว่ะแต่ว่าปัญหาตอนเนี้ยคือรถผมไม่มีน้ำสักหยดแล้วนะคือน้ำหมดแล้วคือถ้าผมขี้ก็คือ ขี้จะไม่ flush ลงไปนะทุกคนมันก็จะอยู่ในถังเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมก็อาบน้ำในห้องน้ำปั๊มละกันก็อาบคร่าวๆอ่ะเอาแบบเท่าที่นอนได้อ่ะ เอาละทุกคนเวลาตอนนี้ประมาณ ตี 3แล้วนะ ก็ดูหนังอยู่นะทุกคน ไอ้นี่มากวนตลอดเลยแม่งแบบคิดถึงผมมากนะเนี่ยดูดิ มันยังไม่ขี้นะทุกคน <laughs> ง่วงมากแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปลุยต่อก็เดี๋ยวตื่น8 โมงเช้านะค่อนข้างเช้ามากแล้วก็ลุยต่ออีก8 ชั่วโมงรอดูนะครับผมนั่นแหละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับอยากให้ทำอะไรในรถบ้านนี้ก็ลองคอมเมนต์กัน